สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันพุธที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2567 ค่ะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ มีค่าวิชาชีพ เริ่มต้นกันที่ 100 บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์ราชินีไม้เท้านะคะ โดดเด่นในเรื่องของการงาน การพูดคุย การติดต่อ การเจรจา งานค้าขาย งานเซลล์นะคะ หรือราชินีไม้เท้าเนี่ยนะคะ เป็นคนที่เก่งฉลาดสติปัญญาดีนะคะ มีความรู้ มีความสามารถนะคะ ช่างพูด ช่างคุย ช่างเจรจา การงานวันนี้ก็เรียกว่าโดดเด่นนะคะ3ถ้วยนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามางานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานสังสรรค์งานบุญงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องที่น่ายินดีนะคะนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานนะคะ การประชุมงานอบรมงานสัมมนา การเซ็นสัญญาการต่อสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ10ไม้เท้านะคะ งานหนักงานเยอะนะคะ ความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่าง บางคนอาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้าน บางคนนี่ออเดอร์ปังๆรัวๆกันเลยทีเดียวนะคะ ในวันนี้ถ้าในเรื่องของคำว่าการค้าขายนะหรือว่าบางคนเนี่ยทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำทำงานไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนไม่มีเวลาที่จะหลับจะนอนกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะ การเงินก็ค่อนข้างจะโดดเด่นเช่นกัน ถามว่าการเงินติดขัดไหมนะคะ การเงินยังประคับประคองไปได้ แต่อาจจะมีในเรื่องของคำว่าภาระหนี้สินนะคะ ที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงเข้ามา การเงินส่วนใหญ่เช้าวันอาทิตย์จะหมดไปกับครอบครัวอาหารของกินนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก อันนี้ก็เรียกว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะ ดวงเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน บางคู่บางครอบครัวอาจจะมีในเรื่องของการทานข้าวร่วมกับคนรักนะคะ หรือสมาชิกนะคะ อาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่ม หรือลูกหลานอาจจะนำพาเรื่องราวดีๆข่าวดีมาให้ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนจะวุ่นๆอยู่กับงานการเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นยังครองความโสดอยู่ค่ะ สุขภาพนะคะ ใครที่ทำงานหนักนะคะ แบกยกหามของหนัก นั่งนานยืนนานเดินนาน อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังได้นะคะ ปวดหลังนะคะ ปวดเอวปวดสะโพกนะคะ อาจจะเกิดการกล้ามเนื้ออักเสบก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์ค่ะ ไพ่เดทนะคะไพ่ใบนี้อาจจะมีความเครียดมีความอึดอัดมีความกดดันอยู่แต่บางสิ่งบางอย่างก็ไม่สามารถที่จะพูดหรือว่าบอกกับใครได้นะคะเรียกว่าต้องเก็บเอาไว้ในใจคนเดียวนั่นเองนะคะไพ่เดทเนี่ยนะคะอ่านได้ถึงความทุกข์ความเครียดหรือนะคะ เรียกว่าอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งดีๆก็ได้ด้วยเช่นกันไพ่เดทเนี่ยบ่งบอกว่าชาววันอาทิตย์คุณเป็นคนที่ไม่ชอบยุ่งหรือว่าสุงสิงกับใครนะชอบทำงานคนเดียวนะคะอยู่คนเดียวอยู่กับครอบครัวมากกว่านั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข3มีเลข0และเลข3นะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะชาววันจันทร์8ดาบนะคะมืด8ด้านปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆรุมเร้าเข้ามาบางอย่างนะคะก็เรียกว่าคิดวกไปวนมาคิดแล้วไม่ค่อยจะปล่อยวาง8ดาบเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะคะแล้วก็สุขภาพด้วยนะคะอาจจะมีเรื่องของการเจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะมีปัญหาในเรื่องของสายตาก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ Devil นะคะอยากมีอยากได้อยากทำไปหมดทุกอย่างอยากรวยอยากถูกหวยอยากจะมีโชคนะคะ Devil เนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าหมกมุ่นนะคะลุ่มหลงกับบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะมากจนเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีให้นะคะบางคนนี่แบบ ซื้อหวยนี่หมดเนื้อหมดตัวเลยนะหรือว่าบางคนนะคะเรียกว่าอาจจะมีเรื่องของคำว่าหนี้สินภาระสิ่งต่างๆนะคะบางคนนี่จะเกี่ยวข้องกับเรียกว่าในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆงานเทาๆคนเทาๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ Devil 8ดาบเนี่ยทำอะไรมันดูขัดแข้งขัดขามีแต่คนเข้ามาขัดแข้งขัดขามันเหมือนติดติดขัดขัดไปหมดนะคะราชินีพระจันทร์สับสนวิตกกังวลว้าวุ่นนะคะวันนี้ดูเหมือนชาววันจันทร์จะไม่ค่อยมีสภาวะอารมณ์ร่วมในการทำงานสักเท่าไหร่เหนื่อยกับงานเครียดหงุดหงิดอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนเหวี่ยงวีนง่ายยังไงก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะเพราะไม่อย่างนั้นมันอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันไม่ได้ส่งผลดีให้นะคะนิ่งได้ต้องนิ่งเฉยได้ต้องเฉยนะคะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะคะวันนี้จะได้ไม่พลาดงานใหญ่เสียงานใหญ่นะคะหรือว่าบางคนเนี่ยนะคะอาจจะมีในเรื่องของการนัดกับลูกค้าเอาไว้แล้วอาจจะมีในเรื่องของการถูกยกเลิกแคนเซิลนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกตำหนิติติงจากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะส่วนการเงินนะคะการเงินช่วงนี้นี่เรียกว่า Devil นิสัยเปย์นะคะหาเก่งใช้เก่งนะคะถ้าเป็นคุณผู้หญิงนี่เรียกว่าดวงนารีถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยจะมีผู้ชายนะคะเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยนะหรือถ้าคุณผู้ชายการเงินช่วงนี้อาจจะหมดไปกับหญิงสาวสาวสวยได้นะคะบางคนอาจจะหมดไปกับการเสริมความงามการทำศัลยกรรมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะมีโชคเข้ามาไหม Devil เนี่ยให้ในเรื่องของคำว่าโชคลาภนะแล้วราชินีพระจันทร์เนี่ยตัวเล็กจากความฝันนะคะพอได้ค่าขนมก็แล้วกันนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะระวังในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้านะคะใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะถ้าเป็นคนที่มีคู่รักรักเลิกเลิกตัดกันไม่ขาดนะคะอาจจะมีความหึงหวงความระแวงกันเกิดขึ้นหรือถ้าเป็นคนโสดโสดไม่สนิทนะคะมักจะมีแต่คนที่เขามีคู่มีครอบครัวเข้ามาพัวพันเข้ามาเกี่ยวพันหรือตัวคุณเองอาจจะตกไปเป็นบุคคลที่3มือที่3ของคนอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ สุขภาพนะคะ ชาววันจันทร์มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำในร่างกายนะคะ น้ำเลือดน้ำหนองไม่ดีนะคะระบบเลือดด้วยนะคะ ภายในร่างกายเนี่ยนะคะเพราะว่าราชินีพระจันทร์จะส่งผลในเรื่องของคำว่าระบบเลือดนะคะนะภายในร่างกายนะคะ บางคนน้ำเลือดน้ำหนองไม่ดีแผลผุพอง หรือบางคนเดวิลเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของคำว่าอาการแท้งอาการมึนเมาเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ รวมถึงนะคะกินทานอาหารก็ต้องระมัดระวังท้องร่วงท้องเสียนะคะ คุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องคลอดมดลูกการเป็นตกขาวเป็นฤดูขาวนะคะ ระวังในเรื่องของโรคเพศสัมพันธ์นะคะนะ ด้วยเช่นกันนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์8เหรียญนะคะ ต้องขยันนะ ในเรื่องของงานนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าต้องขยันต้องอดทนฝึกฝนพัฒนาฝีมือความรู้ความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่ามัวแต่ คิดในเรื่องเดิมๆหรือทำอะไรแบบซ้ำๆเดิมๆนะคะนะเรียกว่าต้องฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะคะ อย่ามัวแต่น้อยใจอยู่นะคะทำหน้าที่ของตัวเราเองให้ดีที่สุดค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข8มีเลข5มีเลข2นะคะ และเลข8ค่ะ ชาววันจันทร์นะคะ หมอฟ้าแนะนำในเรื่องของการสวดมนต์การปฏิบัติธรรมนะคะ รักษาศีลนะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคาร9ดาบกุมขมับกันเลยทีเดียวนะคะ9ดาบเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของสุขภาพสายตานะคะ ความดันไมเกรนนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้อง ล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้ด้วยเช่นกันดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรคนะคะ9ดาบอาจจะเป็นปัญหาเก่าๆเรื่องราวเก่าๆปัญหาเดิมๆนะคะคิงเหรียญนะคะ หมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่บางคนอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินมาจัดการภาระสิ่งต่างๆ หรือว่าบางคนนะคะจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินก็ต้องดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะคะ Wheel of Fortune เนี่ยจะมีโชคเข้ามานะคะ มีช่องทางลู่ทางในการหาเงินที่ดีเกิดขึ้นหรือ Wheel of Fortune นะคะ บางคนอาจจะกำลังหมกมุ่นอยู่กับในเรื่องของการเรียนนะคะนะเรียนในเรื่องของการตลาดนะคะ เรียนในเรื่องของออนไลน์นะคะ เรียนในเรื่องของการเทรดหุ้นนะคะก็ได้ด้วยนะคะ Wheel of Fortune บ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนานะคะ ความรู้ความสามารถนะคะ เปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้นนะคะ ไม่ใช่อยู่แค่หนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ เดี๋ยวนี้โลกออนไลน์ก็มีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างคือการเรียนรู้นะคะ และ Wheel of Fortune เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของคำว่าโชคลาภด้วยเช่นกันนะคะ ทะเบียนรถจะให้โชคค่ะการงานวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียวนะคะ อาจจะมีเรื่องเครียดๆเข้ามาเรื่องทุกข์ๆเข้ามาเรื่องให้ต้องกังวลเข้ามา หรือบางคนในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของคำว่าการยกย้ายการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่ายังไม่ต้องกังวลนะคะ ให้มองในด้านบวกเข้าไว้นะคะ ทุกๆการเปลี่ยนแปลงมักจะมีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่เสมอนั่นเองนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ความรักมันดูเงียบๆเหงาๆอาจจะมีบ้างหึงหวงระแวงกันพูดคุยอะไรกันไม่ค่อยจะเข้าหูนะคะ ส่วนคนโสด อันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ สุขภาพเราบอกไปแล้วนะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคาร ไพ่ The Star นะคะ The Star นี่บ่งบอกเรื่องของความฝัน ความหวัง ไอเดีย ความคิดนะคะ ความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะคะ The Star เป็นไพ่ที่ดีนะคะ แต่ดูเหมือนชาววันอังคารวันนี้อยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะอยู่คนเดียวนะคะ อยากจะคิดทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ หรือบางคนอาจจะมีแผนในเรื่องของการหยุดพักการพักผ่อนเตรียมตัวเอาไว้แล้วนั่นเองนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข9มีเลข5มีเลข0และเลข7ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธ7ไม้เท้านะคะ ต้องลุยต้องสู้ต้องขยันต้องอดทน ต้องเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนะคะ ต้องทำให้มากกว่าเดิมจากที่ผ่านมาทำอยู่แล้วนะคะ เพราะ7ไม้เท้าเนี่ยนะคะ เห็นไหมบางอย่างเราอาจจะต้องลุยเองทำเองนะคะ สู้อยู่คนเดียวนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ หมายถึงการได้รับข่าวดีนะคะ หรืออัศวินเหรียญเนี่ยเขาเรียกว่านักลงทุนนักเสี่ยงโชคกล้าได้กล้าเสีย บางคนอาจจะกำลังคิดวางแผนในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจกิจการสิ่งต่างๆ การเล่นหุ้นนะคะ รวมถึงไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของคำว่าโชคลาภด้วยนะคะ ทะเบียนรถจะให้โชคค่ะ8เหรียญนะคะ ฝึกฝนพัฒนาฝีมือตัวเองอยู่ตลอดเวลาความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะคะ เรียกว่า8เหรียญนี้ความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้วนะคะ การงานโดดเด่นนะคะ แต่ก็ต้องใช้ความเพียรพยายามความขยันแล้วก็ความอดทนนะคะ วันนี้การงานนี้เรียกว่าชาววันพุธนะ ดูเหมือนคุณอาจจะต้องทำเองลุยเองนะคะ บางอย่างนะคะ ก็อาจจะต้องทำคนเดียวนั่นเองนะคะ การค้าการขายโดดเด่นไม่แพ้กันนะคะ มียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามา การเงินนะคะ ก็เรียกว่าส่วนหนึ่งอาจจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ และอีกส่วนหนึ่งอาจจะได้มาจากคำว่าโชคลาภ บางคนอาจจะกำลังอยากจะได้รถนะคะ อันนี้ก็ต้องดูในเรื่องของเอกสารให้ดีๆด้วยนะคะ บางคนอาจจะต้องกู้ร่วมซื้อร่วมหรือว่าเพิ่มเงินดาวน์นั่นเองค่ะ สุขภาพนะคะ ชาววันพุธจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังนะคะ ปวดหลัง ปวดเอวนะคะ ปวดสะโพกนะคะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ ความรักนะคะ ชาววันพุธวันนี้อาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้าง ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันนั่นเองค่ะ คนโสด อันนี้เรียกว่ายังครองความโสดอยู่นะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธ10เหรียญนะคะ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้วนะคะ ไพ่10เหรียญนะ เรียกว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณคาดหวังหรือตั้งใจรอคอยนะคะ กำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข7 มีเลข6 มีเลข8 และเลข0ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสเด็กถือถ้วยนะคะ การเรียนรู้นะคะ การฝึกฝนนะคะ เด็กถือถ้วยเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการใจจดใจจ่อรอคอยกับบางสิ่งบางอย่างรอลุ้นรอเวลานะคะ รวมถึงไพ่ใบนี้บ่งบอกนะคะ ว่าบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้ การหาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเอง หรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติธรรมก็ได้ด้วยนะคะ เด็กถือเหรียญสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ตั้งใจมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากบริวารจากลูกน้องจากคนที่อายุน้อยกว่า ลูกหลานอาจจะนำพาเรื่องราวข่าวดีมาให้นะคะ The Lover การงานธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองได้ทีมงานที่ดีคอย support คอยผลักดันคอยสนับสนุน หรืออาจจะมีคนเข้ามาให้การอุปถัมภ์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะให้การอุปถัมภ์รวมถึงไพ่ The Lover เนี่ยบางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปติดต่องานประสานงานนอกสถานที่งานประชุมงานอบรมงานสัมมนานะคะ นอกสถานที่ก็ได้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะนัดกับลูกค้าเอาไว้นะคะ เรียกว่าจะมีข่าวดีในเรื่องของงานเข้ามา อาจจะมีในเรื่องของการเซ็นเอกสารการต่อสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆ ก็เรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี The Lover เนี่ยนะคะ มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจาไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่ามีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางนะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะได้มาจากคำพูดวาจาความมีเสน่ห์นะคะ เงินค่านายหน้านะคะนะ เงินค่าคอมมิชชั่นนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่าโชคลาภเข้ามาก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะความรักนะคะ ก็เรียกว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะ มีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นบางคู่นะคะ อาจจะมีเรื่องของการจูงมือกันนะคะ พากันไปทำบุญร่วมกันไปทานข้าวนอกบ้าน อันนี้เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีจะทำให้ความรักมีความสุขมากขึ้นค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะ แต่อาจจะมีคนที่เขาแอบชอบแอบมองคุณอยู่ก็ได้ด้วยค่ะ สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้น แต่โดยภาพรวมเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ แต่เด็กถือถ้วยเนี่ยระวังน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะ เพราะว่ากินเก่งทานเก่งยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานนั่นเองค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสอัศวินถ้วยนะคะ อัศวินถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ช้าๆแต่ก็มีความชัวร์นะคะ ช้าๆแต่ก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข1มีเลข6และเลข6ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะชาววันศุกร์ได้ไพ่1เหรียญนะคะ รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีจะมีโชคลาภลอยเข้ามา หรือเลข1หมายถึงการเริ่มต้นการเรียนรู้ก็ได้นะคะ บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับเงินนะคะ น้ำบัญชีตัวเลขนะคะ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารนะคะ สินเชื่อก็ได้ด้วยนะคะ เพราะไพ่เหรียญจะเกี่ยวข้องกับพวกอสังหาข้าวของทรัพย์สินที่จับต้องได้นะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนการเล่นหุ้นนั่นเองนะคะ The Moon นอนดึกนอนดื่นนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ เรียกว่าบางคนทำงานกันค่ะทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำทำงานเข้ากะทำงานควงกะ หรือทำงานกลางคืนก็ได้ด้วยนะคะ และ The Moon เนี่ยบางคนอาจจะดูหนังสือหนังหาตำรับตำรากันจนดึกดื่นเลยทีเดียว The Moon ข้อเสียนะคะ ขี้วิตกกังวลนะคะ กังวลไปก่อนล่วงหน้ากังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือบางคนอาจจะกำลังอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้มีปาฏิหาริย์ขอให้มีสิ่งดีๆ ขอให้มีเรื่องราวดีๆ ขออย่างเดียวไม่ได้นะคะ ตัวเราเองต้องลงมือทำด้วยไพ่ The Moon เนี่ยนะคะ ต้องระวังโรคซึมเศร้าโรคแพนิคนะคะ โรคไบโพล่าด้วยนะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่นะคะ ใกล้วัดใกล้ป่าช้านะคะ อัศวินไม้เท้านะคะขับเคลื่อนเคลื่อนที่ชีพจรลงเท้านะคะเดินทางขึ้นเหนือลงใต้ใครรองานอยู่คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานหรืออาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะการงานวันนี้ก็เรียกว่ายังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะส่วนการเงินไม่ติดขัดนะคะมีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากทะเบียนรถส่วนในเรื่องของความรักอาจจะมีบ้างความหึงหวงความระแวงไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะส่วนคนโสดนะคะคุณอาจจะกำลังแอบชอบแอบมองคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่าสุขภาพนะคะเหมือนที่บอกค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ค่ะ10ไม้เท้านะคะอันนี้เรียกว่างานเยอะกันเลยทีเดียวนะคะงานเยอะออเดอร์เยอะนะคะ10ไม้เท้านี่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวพยายามที่จะรวบรวมงานเคลียร์งานจัดการสะสางสิ่งต่างๆในช่วงนี้ก็เรียกว่าค่อยๆจัดเรียงลำดับขั้นตอนของแต่ละชิ้นงานก็แล้วกันนะคะบางคนนี่งานเก่าไม่เสร็จสิ้นเลยนะงานใหม่ยังมีเข้ามาอีกนะคะหรือ10ไม้เท้าเนี่ยตัวคุณนะคะอาจจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าแบกรับภาระปัญหานะคะดูแลครอบครัวเป็นผู้นำครอบครัวก็ได้ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข8มีเลข6และเลข0ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะชาววันเสาร์3ไม้เท้านะคะการงานนะคะก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเดินทางนะคะรอคอยในเรื่องของข่าวดีจากทางไกล3ไม้เท้านะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำนะคะหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานสื่อสารนะคะนะงานโทรคมนาคมได้นะคะ3ไม้เท้าเนี่ยเรียกว่าบางคนทำงานหลายอย่างนะมีความรับผิดชอบหลากหลายหน้าที่ราชินีเหรียญนะคะเรียกว่าผู้หญิงจะนำโชคลาภความดวงดีมาให้หรือราชินีเหรียญเนี่ยหาเงินเก่งหมุนเงินก้อนใหญ่เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนการต่อยอดเงินนะคะต่อยอดธุรกิจในช่วงนี้ Tower นะคะอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ตกอกตกใจเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดหรือคิดไม่ถึงเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมเกิดการติดขัดหยุดชะงักล่าช้านะคะหรือบางคนอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเน็ต Wi-Fi ก็ได้ด้วยนะคะนะเน็ตล่มอะไรแบบนั้นนะคะ Tower เนี่ยบางคนต้องรื้อต้องค้นงานเก่าๆขึ้นมาแก้ไขใหม่ขึ้นมาเคลียร์ใหม่ขึ้นมาจัดการใหม่นะคะก็เรียกว่าวันนี้อาจจะเกิดความยุ่งยากในเรื่องของงานนิดนึงหรือใครที่นัดกับลูกค้าเอาไว้นะคะก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการ late การเลื่อนการ cancel กันเกิดขึ้นนะคะยังไงวันนี้ก็ดูในเรื่องของงานให้ดีรอบคอบระมัดระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่ามีเงินเข้ามาแต่ก็มีเหตุให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินนะคะ Tower เนี่ยบางคนหมดไปกับการซ่อมบ้านนะคะ ต่อเติมธุรกิจกิจการร้านค้าหรือเดินทางไปไหนตรวจเช็คสภาพรถให้ดีด้วยนะคะจะได้ไม่เกิดความหงุดหงิดระหว่างทางบางคนอาจจะมีในเรื่องของเอารถเข้าศูนย์นะคะนะเคลมประกันเคลียร์ประกันเอาไปซ่อมนะคะเอาไปเช็คไปตรวจสภาพรถนั่นเองนะคะ Tower เนี่ยถ้าใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานซ่อมนะคะ งานค้าขายของมือสองนะคะแก๊สน้ำมันปิโตรเลียมนะคะอันนี้เรียกว่าไม่ได้ส่งผลเสียนะคะงานทุบตึกงานสร้างบ้านงานรับเหมานะคะอันนี้เรียกว่าส่งผลดีให้นะคุณอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานก็ได้นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้นะต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันนะคะบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันบางคู่อยู่บ้านเดียวกันแต่อาจจะแบบต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของกันและกันส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้ยังครองความโสดอยู่ค่ะสุขภาพกินทานอาหารระมัดระวังท้องร่วงท้องเสียดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆนะคะช่วงนี้ Tower ขึ้นมาระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะการตกจากที่สูงลื่นหรือว่าหกล้มนั่นเองค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์ยังคงเป็นราชินีเหรียญอยู่นะคะดูเหมือนชาววันเสาร์สิ่งที่แก้ไขปัญหาได้ดีที่สุดณตอนนี้นะคะน่าจะเป็นในเรื่องของเงินนะคะบางคนอยากจะได้เงินนะคะสักก้อนหนึ่งมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินมาจัดการมา จับจ่ายใช้สอยนะคะในเรื่องของภาระหนี้สินนั่นเองค่ะก็เรียกว่าจะมีโชคเข้ามามีการเงินที่ดีเข้ามาแต่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของคำว่าทุกขลาภมีโชคจากการเดินทางด้วยนะคะบ้านเลขที่เก่าๆจะให้โชคค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข3มีเลข1มีเลข6นะคะและเลข1นะคะสำหรับชาววันเสาร์ค่ะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ